ละครสั้น FC เรื่อง คุณป้าข้างบ้านท้อง ท้องจริงๆนะ ตามไปดูกันเลย ฉันท้อง เบื่อจริงๆเลย เฮ้ย ทำไมมันเงียบจังนะ คนในซอยหายไปไหนกันหมด ลูกหนี้ฉันหายไปไหนกันหมด คนอื่นหายไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่รู้จะนินทาใครเลย เฮ้ย คนข้างบ้านก็ย้ายหนีกันไปหมด ทำไมอ่ะ หรือว่ารวยขึ้น ก็เลยย้ายไปซื้อบ้านที่อื่น แต่ฉันก็ให้เช่าถูกๆนะ จะย้ายไปทำไม น่าเบื่อ ซอยเปี่ยวมากเลย แต่เราเดินตั้งแต่สาวยันแก่ ก็คงไม่เป็นอะไรหรอกน่า เพราะฉันมีวิชากังฟูอยู่ เรียนมาจากวัดเส้าหลิน ใครทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็โดนแน่นอน เฮ้ย ก็เพราะฉันเก่งขนาดนี้นะสิ ไม่มีใครมาจีบฉันเลย ตั้งแต่สามีตายไป ก็มีคนมาจีบเลย เฮ้ย คิดแล้วมันเศร้า เศร้าจริงๆ อยากมีแฟนจัง เฮ้ย หาที่ไหนอะฉันก็เดินทั่วหมู่บ้านแล้วนะ ไม่มีใครโสดเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย คิดแล้วเครียด ฉันอยากจะมีแฟนตอนแก่แล้วเนี่ย ใครดีอะใช่ ฉันรวย ค่อยคิดก็แล้วกัน นอนก่อน ได้รับพลังเต็มที่แล้ว คราวนี้ฉันก็จะออกไปเลิงล่า ท้าแดดอ่อนๆสักหน่อย ไหนดูซิ วันนี้ฉันจะไปใช้เงินทำอะไรดีกว่า ก็อย่างว่าคนมันรวยอะนะช่วงเนี้ย รวยมากๆ คิดแล้วตายไปก็ให้ลูกสักพันล้าน ที่เหลือ ก็เอาไว้เปย์ดีกว่า ใช่ ไหนๆก็จะแก่ตายแล้ว ทำไมเราต้องไม่ใช้เงินด้วยล่ะ ฉันต้องใช้เงิน ซื้อความสุขเล็กๆน้อยๆของฉัน เฮ้ย อยู่คนเดียวไม่รู้จะบ่นใคร เหงาจะตายอยู่แล้ว ไปไหนดีนะเนี่ย นั่นน่ะสิ เมืองนี้มันร้างหรือไงกันนะ ไม่มีคนเดินเลยเหรอ วินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีเลยเหรอเนี่ย ขอทานสักคนก็ไม่มี โอ้ย บ้าบอบ้าบอน่า สองคนตะกี้เหรอ โอ้ย ไม่อยากจะยุ่งเลยอะพวกแก๊งยากุซ่า โดนตบมานี่ฟันร่วงแน่นอน แต่ เอ๊ะ ดูสิ โอ้โห มาดแมน บึกบึน ล่ำบึก โห สุดยอดไปเลย พูดแล้วก็น้ำลายไหล คนจนไม่มีสิทธิ์แต่ฉันอะเป็นคนรวยนะจ๊ะทุกคน ฉันรวยมากนะจ๊ะ ถึงแม้เนื้อจะเหี่ยวไปนิดนึง <laughs> แต่ฉันก็รวย อ้าว เดินผ่านกันเฉย <coughs> ดูสิจ๊ะ เงิน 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 เงินซื้อได้ทุกอย่าง <coughs> แต่ก็ต้องมาสยบแทบเท้าฉันแน่นอน เงินจ้า เงิน อยากแจกเงินจังเลยพ่อหนุ่มสองคน ต้องการเงินไหมจ๊ะ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย บ้าบอนา <coughs> ใกล้อีกนิดดีกว่า เงินไหมจ๊ะ เงินไหมจ๊ะ โอ๊ย ทำอะไรฉันเนี่ย โอ้โหย โอ้ย ไม่ต้องการเงินหรอกเหรอ โอ้โหย บ้าบอน่ะ ทำร้ายผู้หญิง แถมคนแก่ด้วยนะ ไปดีกว่าฉัน เฮ้ย อยู่แถวนี้หรือเปล่านะเนี่ย โอ้ยจะบ้าตาย เงิน ซื้อความรักไม่ได้จริงๆนะสิ โอ้ย อย่าเพิ่งมานะ โอ้ย ตะกี้จิกฉัน ฝันล่วงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย โอ้ย ฉันต้องอยู่เป็นโสดหรอกเหรอเนี่ย โอ้ยจะบ้าตาย ฉันต้องการความรัก เห็นฉันปากแบบนี้ แต่ฉันก็ต้องการความรักนะทุกคน <laughs> น่าสงสารดูสิ เงินเต็มบ้านเต็มช่องไปหมดเลย แต่ไม่มีคนมาช่วยดู นอนก่อนดีกว่าเพลียเพลียจัดเลย หลับทั้งน้ำตา เหงาใจ หลายเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหกอีกแล้วครับ เฮ้ย พักนี้ทำไมฉันกินเยอะ กินเยอะมากๆ รู้สึกกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม ฉันแก่แล้วนะ ทำไมต้องกินเยอะขนาดนี้ด้วย เฮ้ย ฉัน แก่แล้ว ไม่สิ40 กว่าก็ไม่เรียกว่าแก่หรอกน่า ยังไม่50ซะหน่อย เฮ้ย อร่อยจริงๆเลย สเต็ก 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 เฮ้ย แล้วทำไมฉันรู้สึก ท้องใหญ่ๆ หรือว่าฉันกินเยอะ พักนี้กินเยอะจริงๆนะเนี่ย กินแบบ โอ้โห อยากกินส้มตำ ลาบ น้ำตก ซกเล็ก ต้มเนื้อ พุงเนื้อ อะไรอีกอะอึ่งอ่างต้ม โอ้ ไปดีกว่า ยายเพลินยายเพลิน ยายเพลินเนี่ยตำส้มตำอร่อยที่สุดในจักรวาลแต่ว่าราคาก็ถูกฉันเลยชอบกิน20 บาททุกอย่างโอ้ถูกมาก เฮ้ยวันนี้ขอกินไก่ย่างส้มตำน้ำตกอุ้ย หรือไม่กินดี เพราะว่ายีเนี่ยปากลายมากเลย ถ้าเห็นสภาพฉันตอนนี้ก็ต้องมาว่าฉันท้องแน่เลย แต่เพื่อความอยากฉันต้องกิน <coughs> สวัสดีจ้า ยายเพลินขอส้มตำพริก100 เม็ดนะจ๊ะเอาแบบแซ่บๆน้ำปลาร้าเยอะๆใส่ปูไปด้วยปูปลาร้าพริก100 เม็ดเข้าใจไหมจ๊ะที่สั่งอ่ะแล้วก็เอาน้ำตกซกเล็กก้อยลาบเลือดโอ้โหอึ่งต้ม โอ้เอามาให้หมดเลยละกัน กินหมดแล้วนะ ฮะคุณเจ๊ แต่ว่าพริก100 เม็ดเนี่ยขอคิดตังค์เพิ่ม50 บาทนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรอะไรมันก็แพงเข้าใจไหมพริก100 เม็ดเพิ่ม50 บาท เออเหอะเคี่ยวลากดินมากเลยนะป้า เฮ้ย หน้าตาก็แก่แก่มากๆแล้วยังจะงกอีก ไม่รู้ว่าวันไหนจะตาย ไม่รู้จะทำบุญเฮ้ย ช่างเถอะหน้า ว่าแต่ ไม่กินดีกว่า เยนี่ปากไม่ค่อยดีป้าฉันไม่เอาแล้วนะฉันไปแล้วไม่โกงไม่กินมาแล้วส้มตำฉันว่า ฉันไปหาหมอดีกว่าฉันรู้สึกแปลกๆเหมือนมีอะไรกระดึบกระดึบอยู่ในท้องเลย บ้าน่ะ ฉันจะไปท้องกับใคร ยังไม่มีผู้ชายตกถึงท้องสักคนฉันจะท้องได้ยังไงเนี่ย บ้าน่ะ หรือว่าฉันท้องกับมนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาวแอบมาลักลับฉันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ หรือจะเป็นหมอนข้างบ้าน่ะ หมอนข้างก็นอนกันมาต้องหลายสิบปีแล้วก็ไม่ใช่หรอกน่า หาหมอก่อนดีกว่า หรือว่า อะไรนะคะหมอฉันท้องได้ไงคะหมอฉันยังไม่มีสามีเลยนะคะหมอ ไม่ หมอตรวจผิดหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่ผิดหรอกครับคุณผู้หญิงคุณท้องได้5 เดือนแล้วครับ ไม่ผิด บ้าบอ ท้อง5 เดือนจะบ้าหรือไง แต่จะว่าไปประจำเดือนฉันก็ยังไม่หมดนะถึงฉันจะแก่ ท้องฉันท้องกับใครเนี่ยขอคิดก่อน ท้องกับใคร บ้า บ้าจริงๆ หรือว่าจะเป็นวันนั้น วันที่ฉัน อยากกินมะพร้าว แล้วฉันก็เลยปีนขึ้นไปเก็บลูกมะพร้าวกิน มา บ้าน่ะ คนอะไรจะมาท้องกับต้นมะพร้าว มันไม่ใช่การ์ตูน เฮ้ย หรือว่าใช่ ไม่ บ้าน่ะ ตลกแล้ว ฉันท้องเหรอเนี่ย ฉันท้องจริงๆเหรอ โอ้โหย ไม่หรอก ต้นมะพร้าว โถ ไม่ ฉันไม่ท้อง ไม่ท้อง ฉันฝันไปแน่ๆ ใช่ ตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ ตื่น เฮ้ย ตื่น ฉันบอกให้ตื่น ฉันอยากตื่นตอนนี้ เฮ้ย ตื่นแล้วเหรอ เฮ้ย ฝันว่าตัวเองท้องเนี่ยนะจะบ้าตาย หืม ซื้อหวย ใช่ ฝันว่าตัวเองท้องต้องซื้อหวยเลขอะไรเนี่ย ดีนะเนี่ยไม่ได้ท้องจริง ถ้าท้องจริงล่ะ แย่แน่เลย เฮ้ย ไปกินข้าวดีกว่า